เมื่อใดก็ตามที่จิตฟุ้งซ่านปัญญาไม่เกิด ทำไมปัญญามันไม่เกิดเพราะมันไม่มีการภาวนา ทำไมมันไม่ภาวนาเพราะจิตมันไม่ตั้งมั่น คำว่าจิตตั้งมั่นที่แปลว่าสมาธิใช่ไหมครับสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นตัวนี้เนี่ย มันเป็นจิตตั้งมั่นที่พระพุทธเจ้าต้องการ ก็คือคณิกะสมาธิคณิกะสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นชั่วคราว จิตตั้งมั่นอยู่กับกิจการงานนั้นๆนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ต้องการ ส่วนในเรื่องของอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิอันนั้นเป็นเรื่องของขั้นสูงขึ้นไปอีก แต่กิจสมาธิที่อยู่กับกิจการงาน มันจะทำให้การงานของเราสำเร็จได้ด้วยคณะคณิกะเท่านั้นคณิกะสมาธิก็ไม่ได้เกิดเฉพาะการนั่งด้วยนะ อาตมาจะพูดเสมอเลยว่า สมาธิไม่ได้สอนให้มานั่งหลับหูหลับตา แต่อันนั้นคือรูปแบบ การนั่งหลับหูหลับตาก็ดีปิดหูปิดตาปิดปากก็ดีเป็นรูปแบบในการฝึกสติ เท่านั้นเองแต่ถ้าเราฝึกได้แล้ว สมาธิต้องอยู่กับกิจการงาน เช่นทำกับข้าวก็ต้องมีสติก็ต้องมีสมาธิ เรากวาดบ้านก็ต้องมีสมาธิก็ต้องมีสติ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันนี่คือชีวิตจริง ถ้าเราไม่มีสมาธิ รับรองได้เลยการทำกับข้าวก็จะไม่ได้รสที่เราต้องการ บางครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จ การกวาดบ้านก็ดี ถ้าเรากวาดบ้านจิตของเราไม่มีสมาธิอยู่กับการกวาดบ้านรับรองเถอะเดี๋ยวมีใครมาตะโกนเรียกเดี๋ยวมีเสียงหมาเห่าเราก็จะหลุดไปกับเสียงหมาเห่าหลุดไปกับเสียงที่คนมาเรียกเพราะฉะนั้นบางครั้งกวาดบ้านก็ไม่สำเร็จ นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ วันนี้เห็นญาติโยมมาที่วัด สิ่งที่ญาติโยมต้องการจากการมาวัดก็คือบุญ เพราะฉะนั้นบุญมันจะเป็นพลัง ขออภัยที่จะไม่ใช้ภาษาของการถ่ายทอดจากโบราณอาจารย์ทั้งหลาย เอาปรับภาษาไทยเนี่ยมาใช้กับยุคปัจจุบัน บุญเนี่ยเขาแปลว่าเครื่องชำระ ล้าง กิเลส เขาเรียกเครื่องชำระล้างความเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นบุญต้องเป็นพลัง เหมือนที่น้องหญิงใน ติ๊กต็อก ที่พวกเราดูกัน บุญต้องเป็นพลังที่เกิดขึ้นจากกิริยาสิบอย่าง ครูบาอาจารย์ท่านคงจะเทศให้ฟังบ้างแล้วล่ะว่าบุญกิริยาสิบก็ดี หรือว่ากุศลกรรมบถสิบก็ดี นั่นแหละคือหนทางแห่งการได้บุญ เพราะฉะนั้นเราเป็นพุทธศาสนิกชน พุทธองค์ต้องการให้เราเกิดปัญญาในขั้นสูงสุด กิจการกระทำใดๆก็ตามเราต้องเข้าใจสภาวะธรรม สายวัดป่าจะเน้นมากเรื่องของสภาวะธรรม มาทำบุญ ไม่สามารถสัมผัสสภาวะบุญได้ก็ไม่รู้จักบุญ ไม่ต่างอะไรจากไก่ได้พลอย เขาเขี่ยหาพลอยเจอ แต่เขาไม่รู้จักพลอยเขาก็เลยไม่เห็นคุณค่าของพลอย บุญก็เช่นเดียวกัน เราได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนเราต้องรู้จักสภาวะของบุญ ว่าสภาพของบุญมันเกิดที่ใจ เกิดจากการทำกิริยาสิบอย่าง วันนี้คุณโยมมาทำทาน บุญต้องเกิดขึ้นจากการ ให้ทาน เอามาให้พระก็เรียกว่าสังฆทาน การเอามาให้สิงสาราสัตว์ ก็เรียกว่ามหาทานก็ดีเรียกว่าทานธรรมดาก็ดี สิ่งเหล่านี้ค่อยๆแยกแยะออกไป และเราจะเห็นว่าบุญหรือพลังที่เกิดขึ้นมันจะไม่เหมือนกัน คุณโยมมาทำทานกับพระได้ชื่อว่าสังฆทานแล้ว บุญที่เกิดขึ้นจะต้องมีพลังเช่น ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานล่าเริงปีติมีความสุข รวมทั้งมีพลังให้เราสู้กับความเจ็บปวดทุกขเวทนาต่างๆหรือแม้กระทั่งทำให้เราเกิดปัญญาแจ่มใส มีพลังต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิต บางคนก็ประสบปัญหาบ้านพังบ้านตอนนี้ฝนตกหลังคารั่วบ้างอะไรบ้างต้องคิดต่างๆนานาเยอะแยะบางครั้งมันหดหู่ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาวัดมาทำบุญเป็นสังฆทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเดี๋ยวจะต้องภาวนาในเรื่องของการเดินจงกรมนั่งสมาธิก็ดี สิ่งที่ได้ต้องเป็นบุญพลังแห่งบุญต้องเป็นปัญญา ถ้าหากเราเข้าใจสภาวะธรรม รับรองได้เลย นิพพานก็ดีสวรรค์ก็ดีสุคติก็ดี ย่อมเป็นทางที่เราควรไป เมื่อกี้อาจารย์อินโยบอกแล้วว่าสีเลนะสุขติงยันติ ถ้าเราเข้าใจความหมาย ว่าการรักษาศีลเป็นหนทางนำมาซึ่งความสุข เราจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงได้เป็นหนทางนำไปซึ่งความสุข ศีลแปลว่าปกติอาตมาเติมสุขเข้าไปอีกตัวนึงแปลว่าปกติสุข หมายความว่าคนปกติธรรมดาเนี่ยเขารักษาศีลห้า ไม่จำเป็นจะต้องมารักษาเฉพาะในวันพระ แต่ความเป็นปกติของเราต้องรักษาทุกลมหายใจ ทำไมเราต้องรักษาทุกลมหายใจ มนุษย์ทุกคนสิ่งมีชีวิตทุกชีวิต รักความสุขผลักไสความทุกข์ รักตัวกลัวความตาย ข้อที่หนึ่ง มันก็อันเดียวกันนั่นแหละไม่มีใครอยากตายไม่มีใครอยากเจ็บปวด เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเป็นปกติเราก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นในขณะเดียวกันเราก็ไม่เบียดเบียนตนเองด้วย พระพุทธเจ้าจึงเน้นการป้องกัน ไม่ใช่การการเน้นการเขาเรียกอะไรการทำลายล้าง การที่เราถูกเบียดเบียนจากสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าเดรัจฉานอย่างเช่นยุงเป็นต้น เขาไม่ได้มีปัญญาเหมือนเรา เราได้ชื่อว่าเป็นคนก็ดีเป็นมนุษย์ก็ดี เราเป็นชื่อว่าลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีภาษาบาลีอยู่ตัวนึงที่พวกเราสวดมนต์กันนั่นแหละ สัทธาเทวมนุสสานัง พระพุทธเจ้าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าเรายังเป็นคนอยู่พระพุทธเจ้าอาจจะไม่ใช่ครูของเราก็ได้นะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้คนธรรมดาได้เป็นมนุษย์ มนุษย์ต้องได้ชื่อว่าเป็นปกติสุข รักษาศีลให้พรั่งพร้อม แต่การจะรักษาศีลให้พรั่งพร้อมได้ต้องประกอบด้วยสติ เราจะมีสติได้เราต้องมีสมาธิ สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นเพราะฉะนั้นศีลานุสติศีลจึงเป็นเครื่องเตือนการระลึกรู้ ว่าเรากำลังรักษาศีลอยู่ เพราะฉะนั้น ศีลของเราจะไม่บกพร่อง หรือบุญของเราจะไม่พร่องไป ก็ต้องด้วยการอดทน ด้วยการฝืนด้วยวิริยะความเพียรพยายาม แล้วก็ใช้สมองของเรานี่แหละสติปัญญาของเรานี่แหละพิจารณาว่าเราจะทำอย่างไรบุญของเราถึงจะยังคงอยู่ ถ้าหากเราปล่อยให้โทสะก็ดีความหงุดหงิดก็ดีความรำคาญก็ดีความฟุ้งซ่านก็ดีเข้าครอบงำจิตใจ บุญของเราจะค่อยๆเศร้าหมองลงไปเรื่อยๆทำไมบางคนหน้ามุ่ยทุกวัน ก็เพราะเขาไม่รักษาทรัพย์ไม่เขาไม่รักษาเขาไม่สามารถรักษาสภาวะความสุขไว้ได้ บุญแปลว่าความสุขชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นความสุขชนิดไหนก็ตามที่เรารักษาเอาไว้ ระลึกนึกถึงเมื่อไหร่ ต้องมีความสุขเมื่อนั้นนี่คือสภาวะบุญ ความสุขชนิดหนึ่งไม่ใช่ความสุขที่เกิดขึ้นจากความสมหวัง เราสังเกตไหมว่า พระพุทธเจ้าสอนให้เราหาความสุขจากสิบวิธี แต่ไม่เคยสอนให้เราหาความสุขจากกามสุขาริกานุโยค เช่นฟังเพลง ซึ่งสมัยก่อนพวกเราก็เป็นอาตมาก็เป็นฟังเพลงมีความสุข แต่มันอยู่กับเราแป๊บเดียว แล้วนึกถึงเมื่อไหร่มันก็เฉยมันก็นิ่งมันก็สลายหายไป เพราะฉะนั้นความสุขที่เกิดขึ้นจากการฟังเพลงก็ดีดูหนังก็เพลงอะไรก็ดีที่มันสมหวังมันจะอยู่กับเราแป๊บเดียว แต่ตัวความสุขที่เกิดขึ้นจากบุญมันจะอยู่นาน สังเกตไหม คนที่ใกล้ตาย ทำไมพยายามให้เขานึกถึงสัมมาอรหังทำไมทำไมทำไมถึงพยายามให้เขานึกถึงบุญ ก็เพราะต้องการให้เราต้องการให้เขาระลึกนึกถึงบุญที่เขาสร้างมาตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ตั้งแต่เป็นเด็กก็ดีเป็นผู้ใหญ่ก็ดีเมื่อเขาสิ้นชีวิตจากโลกนี้ไปจิตวิญญาณเขายังได้บุญต่อไปอีก ถ้าเกิด ใครฟังในบทกาเลบ่อยๆพุทธเจ้ากล่าวเอาไว้ว่าบุญเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ในโลกหน้าได้ด้วย แล้วใช้ในโลกต่อๆไปได้ด้วย ทำไมเป็นอย่างนั้น บุญเป็นสัญญาตัวหนึ่ง มนุษย์เรามีขันธ์ห้า ขันธ์ห้าชนิดหนึ่งที่สามารถติดดวงจิตเราไปได้หรือติดวิญญาณเราไปได้คือสัญญา สังเกตไหม ทำไมบางครั้งเนี่ยเราสามารถระลึกนึกถึงในสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนได้เลย บางครั้งเราเจอเพื่อนทำไมเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเพื่อนคนนี้เราเคยเจอที่ไหน คุ้นเคยกันยังไง ทำไมเรายิ้มแย้มต่อกันได้ แต่ในขณะเดียวกันเราเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งเรากลับ หน้าบึ้งใส่กันโกรธใส่กัน สิ่งเหล่านี้พระเจ้าบอกว่ามันเป็น ของเก่า ที่เราจำติดตัวมากับดวงจิต เพราะฉะนั้นบุญนี่แหละมันจะเป็นพลังตัวหนึ่งให้ดวงจิตของเรานั้น เอาไปใช้กับสภาพร่างกายขันธ์ห้าในชาติต่อไป ถ้าเราไม่สะสมบุญ ให้ตัวบาปมันจะนำเราไปสู่ทุคติ ทุคติมีอะไรบ้าง ก็อย่างยกตัวอย่างเช่นสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเช่น อสรพิษเนี่ยอย่างงูเนี่ย สังเกตไหมงูทำไมจ้องแต่จะทำร้ายอย่างเดียวเลยเพราะจิตของเขาเป็นโทสะ อันนี้ยังไม่ต้องเชื่ออะไร แต่ศาสนาพุทธเราพิสูจน์ได้ พิสูจน์โดยอะไรเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ศาสนาพุทธเราให้สูตรเราให้พิสูจน์ก็คือฌาน ฌานสามารถพิสูจน์ได้ มีเคยคุยกับหลวงตาบอกว่า ใครเคยได้ยินดอกเตอร์วรพัฒน์บ้าง ดอกเตอร์วรพัฒน์เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานอยู่ในองค์การนาซา ดอกเตอร์วรพัฒน์อยู่ใน YouTube ก็มี ดอกเตอร์วรพัฒน์บอกว่าองค์การนาซาสร้างยานทุกชนิดไม่ว่าจะไปดวงจันทร์ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ ใช้หลักธรรมคำสอนในพระไตรปิฎก เอาไปใช้ในการออกแบบเครื่องมือทุกชนิดเลย เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นเพียงพันกว่าปี จึงอาศัยความรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วก็พาตัวเองไปพิสูจน์โลกของดวงจันทร์โลกพิสูจน์ของดาวอังคาร แม้แต่ในเรื่องของอะตอมแม้แต่ในเรื่องของปรมาณู มีกล่าวอยู่ในพระไตรปิฎกเลย อะตอมทุกชนิดสสารทุกชนิดที่มันกระทบกันมันจะก่อให้เกิดพลังงานมหาศาลจนถึงขั้นทำลายล้าง ในพระไตรปิฎกใน อรรถกถามีอธิบายไว้หมดเลยสำหรับผู้ที่ชอบอ่าน ก็จะพบว่าพระเจ้าเราเป็นสัพพัญญูรู้ทั้งสามโลก ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ใช้เวลาหมดเลย เพราะฉะนั้นอาตมาไม่ได้เทศแบบบัลลังก์ เป็นการเทศแบบปฏิณะ คุณโยมทั้งหลายต้องใช้สมาธิใช้จิตตั้งมั่นแล้วไตร่ตรองใคร่ครวญกลั่นกรองตัวเองว่า ธรรมะตัวไหนที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ก็ให้มาติดตัวไปใช้ประโยชน์ ธรรมะตัวไหนที่มันขัดต่อจริตนิสัยของตัวเองวางมันไว้ที่ศาลานี้ แล้วก็ใช้ชีวิตหรือกลับบ้านไป ด้วยความเบิกบานให้สมกับว่าบุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหติปานินันติเพราะฉะนั้นบุญจะเป็นพลังให้เราใช้ในโลกของอนาคตต่อๆไป ในท้ายที่สุด แห่งการเทศนาในครั้งนี้ อีกทางบุญญาพลังด้วยผลบุญใดที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำแล้วในคราวนี้ ขอจงเป็นคารวะเป็นปัจจัยหนุนนำให้ญาติโยมทั้งหลายหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรวินาศสันตุ ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติมนุษย์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ